Facebook ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับ แล้วก็เพจถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ มาดูเรื่องแรกก่อนนะครับเฟซนะครับ ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับ เพราะอะไรนะครับ เวลาเราเพื่อนๆเราเนี่ยโพสอะไรลงมานะครับ เยอะๆเนี่ย เราก็จะเห็นเฉพาะโพสต์เก่าๆของเพื่อนนะครับที่ขึ้นมานะครับ หรือคนเก่าๆนะครับ คนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเราแทบไม่เห็นโพสต์เขาเลยนะครับทำไมเราถึงถูกปิดกั้นใช่ไหมครับ มาดูอันดับแรกก่อนครับ การถูกปิดกั้นนะครับ ก็คือบางทีเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับ ไปแชร์ไปอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎของ Facebook นะครับ เขาก็จะปิดกั้นเราไม่ให้เรามองเห็นนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็คือเรานะครับไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคนอื่นนะครับ เช่นเรากดถูกใจเฉพาะเพื่อนเดิมๆ สิบ คน ยี่สิบ คนที่เรากดถูกใจนะครับ บ่อยๆเข้านะครับ คือกดบ่อยมาก เช่นคือเพื่อนคนนี้โพสต์มาเราก็กดถูกใจถูกใจตลอดนะครับ คือแล้วคนอื่นเราไม่กดถูกใจเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับไม่เห็นโพสต์ของเพื่อนคนอื่นๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคนอื่นนะครับ ฉะนั้นนะครับ เราต้องไล่ดูนะครับ โพสต์ของเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ไปกดถูกใจนะครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เขาด้วยนะครับ มันก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อการทำให้เราไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับ เช่น ถ้าเราเห็นโพสต์เพื่อนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะกดถูกใจแบบนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์แล้วนะครับ กดถูกใจหรือจะกดแชร์ก็ได้นะครับ แสดงความคิดเห็นก็ได้แบบนี้นะครับ แบบเนี้ยเราก็จะเห็นโพสต์ของเพื่อนเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่จะไม่ถูกปิดกั้นนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบแชร์สิ่ง
สำหรับใครที่
แชร์สิ่งไม่ดีนะครับต่างๆที่ผิดกฎของ Facebook นะครับ แบบนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็วิธีแก้ไขคือเราก็ไปลบแชร์ที่เราแชร์ออกนะครับ โพสต์ออกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแชร์อะไรลงไปในเฟซแล้วนะครับ รอสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ Facebook มันก็จะกลับคืนมาเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่มันที่เราทำมันผิดกฎของ Facebook นั่นเองนะครับ เอ ไอ มันตรวจเจอนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าฟีดข่าวเราเนี่ยทำไมเราเจอแต่โพสต์ของเพจต่างๆนะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับ มาดูครับที่เราไปถูกใจเพจหรือเข้าไปอยู่ในกลุ่มต่างๆแบบนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้ไปตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ แบบนี้ครับ ลองดูหนึ่งกลุ่มนะครับ วิธีการนะครับ เข้าไปที่กลุ่มแบบนี้นะครับ เข้าไปจุดสามจุดครับเพื่อนแล้วกดถึงว่าจัดการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อนดูครับนี่ครับ เพื่อนๆทุกคนบางคนอาจจะติ๊กถูกตรงคำว่าโพสต์ทุกโพสต์ของกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ มันพอเราติ๊กตรงนี้มันติ๊กอัตโนมัติตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำให้โพสต์ของกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ ที่เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยโพสต์มันก็จะขึ้นมาหน้าฟีด ข่าวใน Facebook ของเรานะครับทำให้ Facebook เราเนี่ยไม่เห็นเพื่อนคนอื่นโพสต์นะเห็นแต่ ในกลุ่มโพสต์ในเพจโพสต์ในไลน์โพสต์นะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็มาตั้งค่าเป็น ไฮไลท์ก็คือโพสต์ของเพื่อนและโพสต์ที่แนะนำพอครับเขาก็จะขึ้นมาบางโพสต์นั่นเอง แต่ถ้ามันติ๊กแบบเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ โพสต์ ในกลุ่มของเพื่อนนะครับ แล้วก็ในเพจมันเด้งขึ้นมาหน้าฟีดข่าวเรา เราก็จะไม่มองไม่เห็นการโพสต์ของเพื่อนเรา ที่เป็นเพื่อนกับเรานะครับ ในเฟซนั่นเองนะครับให้เรามากดตรงนี้แล้วกดบันทึกครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆ แค่นี้เราก็จะทำให้ เฟซเราเนี่ยนะครับ กลับมา มีการมองเห็นอีกครั้งนึงนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นโพสต์ของเรานะครับ เราโพสต์อะไรลงไปเพื่อนก็จะมองเห็นนะครับ แล้วก็ต้องเวลาเรา โพสต์นะครับ เราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหมายความว่า เราก็ต้องโพสต์บ้างนะครับ เช่นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนเราเห็นโพสต์เราบ้าง เพื่อนกดถูกใจเราบ้างอะไรบ้างนะครับ โพสต์เราก็จะขึ้นไปหาเพื่อนเรานะครับ เวลาเพื่อนเราโพสต์มาเราก็จะเห็นเรานะครับ โพสต์ของเราด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเล่นเฟซอย่างเดียวเราไม่เคยโพสต์อะไรลงไปเลยปีละครั้งอย่างนี้ครับ หรือว่า ไม่เคยกดถูกใจ ไม่เคยกดแชร์ หรือไม่เคยกดคอมเมนต์ให้ใครเลย แบบนี้นะครับ Facebook มันก็จะตรวจเจอนะครับ เอ ไอ จะตรวจเจอว่าเรานี่ไม่ได้ ทำการอัปเดตอะไรต่างๆนานาเลยนะครับใน Facebook ของเรานะครับ เขาก็จะ Facebook ก็จะให้ เอ ไอ เนี่ยตรวจเจอปั๊บก็จะปิดกั้นการมองเห็นของเรานะครับ ฉะนั้น เราเราเล่น Facebook แล้วเราต้อง นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องหาโอกาสโพสต์เฟซบ้างนะครับ อย่าให้ปล่อยให้เฟซมันทิ้งไว้แบบนั้นหนึ่งปีสองปีที่แล้วแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นเพื่อนของเรานั่นเองครับ ผมก็มีวิธีมาแนะนำ ให้เพื่อนๆนะครับทำแบบนี้เพื่อ นะครับ ไม่ให้เฟซ มันปิดกั้นการมองเห็นของเรานั่นเองนะครับ อีกเรื่องที่เขาแชร์กันมาเยอะๆ เช่น อะไรครับ จุ๊บๆนะนะครับ ปิดกั้นการมองเห็นแบบนี้นะเขาแชร์กันมาว่าจะ หายแบบนี้ไม่จริงครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นกล ลวงนะครับ ที่บอกให้เพื่อนๆแชร์กันไปเพื่อจะให้ บอกว่าทำแล้วการปิดกั้นการมองเห็นจะจะหายไปเราจะเจอโพสต์ใหม่ๆ เห็นโพสต์ซ้ำๆแบบนี้ไม่ใช่ครับเพื่อนครับ ทำตามวิธีผมแนะนำนะครับ ลองดูครับเพื่อนๆเผื่อโพสต์เพื่อนๆก็จะมีโพสต์เพื่อนๆใหม่ๆเข้ามานะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ